ค่ะ สวัสดีค่ะ ตามต่อ อี พี สองนะคะ อี พี สองนี่คือเล่าพัฒนาเนาะค่ะ ผู้ใดได้ของงวดที่แล้วบ่แต่ว่าแม่ครูเอ่อไม่ได้ลงใน YouTube เนาะค่ะ ไปลงเพจแทนเนาะค่ะ ไปลงเพจแทนเนาะค่ะ หลายๆคนกะคงได้เอ่อเราก็จะลงสตอรี่นะคะ ลงสตอรี่ ลงเลี้ยวให้ให้อยู่เด้อแต่ว่าถ้าเกิดเอ่อใครเนาะค่ะ แต่ว่าเฮาก็มีเพจเนาะค่ะ มีเพจ เอ่อจะมีเพจจะเป็นรูปของแม่ครูกับคำพาพาโชคนะคะเอ่อถ้าเป็นเพจที่แม่ครูยกขึ้นจังสี่ ยกรูปขึ้นจังสี่บ่แม่นเด้อค่ะ อันนั้นจะเป็นเพจปลอมเขาเอาไปเฮ็ดน่ะ มีผู้ติดตามหมื่นกว่าคนนะคะ แต่ว่าเอ่อเพจของคำพาพาโชคจะมีคนติดตาม แปดพัน เนาะค่ะ แปดพัน คนนะคะ เพจของแม่ครูอ่ะ เพจเพจคำพาพาโชคจะมีคนติดตาม แปดพัน เด้อ แต่ว่าเพจปลอมน่ะจะคนติดตามหมื่นกว่านะคะ แต่ว่าเขาก็จะเอาคลิปของแม่ครูแล้วก็ของสำนักอื่นๆนะมารวมรวมกันเนาะค่ะ แต่ค่ะเป็นเพจจริงอ่ะ เพจของคำพาพาโชคจริง เราไม่เอาของใครมาลงนะคะ เราจะเอาแต่ของตัวเองลงเด้อท่านผู้ชมฝากเนี่ยเด้ออ่ะเลขลาวพัฒนาวันนี้นะคะลาวลาวพัฒนานี่แหละค่ะเอ่อสมมติถ้าถ้านี่มันมันมันจะไปเห็นค่ะเฮาพับนี่มันจะไปเห็นสันนี่เนาะนี่มันจะไปเห็นสันนี่ มันต้องเฮ็ดจังสี่เนาะค่ะ นี่มันเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดแบบนี้ มันใหญ่เนาะค่ะ มันใหญ่ อืม นี่คือลาวพัฒนาเนาะค่ะ เดี๋ยวลาวพัฒนาแม่ครูจะทำกลับให้นะคะ จะทำกลับให้มือนี่เนาะเดี๋ยวจะกลับกล้องก่อนนะคะ เดี๋ยวกลับกล้องให้อ่าขยายนิดนึงเนาะจะได้เห็น เออ ขยายนิดนึงโอ้ยขอโทษขออภัยเด้อที่อันนี้ขยายเนาะจะได้เห็นชัดๆ โอเคลาวพัฒนานะคะวันวันที่แปดเดือนสิบนะคะหกแปดวันนี้เด่นนะคะวิ่งลูดนะคะวิ่งลูดคือศูนย์กับหนึ่งนะคะแม่คู่จับให้เลยนะคะเก้าศูนย์ หนึ่งแปด หนึ่งเก้า ศูนย์หนึ่ง ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปดนะคะสองเก้า สองเจ็ด สามเจ็ดแล้วก็สามแปด เก้าศูนย์นะคะเก้าศูนย์ท่านผู้ชมเป็นอย่างแม่ครู่จึงหลุดสังเกตดีๆเด้อสังเกตเหมือนงวดที่แล้วนี่ค่ะงวดที่แล้วเดี๋ยวแม่ครู่จะให้มึง ได้เขียนในใน เล่มนี้ไหม มันเขียนเล่มใหม่ไปเรื่อยมันก็หาไม่เจอสิ เอาเอาเอานี้แหละค่ะคือเอ่อรอบรอบที่แล้วนี้ก็เข้าตรงๆนะคะเอ่อ มัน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 บ่แม่นเลขกันนะคะบ่แม่นเลขกันสำหรับเอ่อ แต่ว่าก็คือเราเราจับเป็นตัวเน้นเฉยๆเนาะ จับเป็นตัวเน้นอ่า เดี๋ยวแม่ครูจะเอา งวดก่อนก็เข้าหกศูนย์นะคะรอบที่แล้วนี่ก็คืออันอันนี้อันนี้จะเป็นของงวดที่แล้วนี่ค่ะ สังเกตดูว่าจริงๆแล้วเราจะลูดนะคะถึงสอง สองลองสี่นะคะแต่ตัวที่จับส่วนมากจะเป็นสามกับสองนะคะเห็นบ่แม่ครู่จะลูดแต่ตาสองสี่ไปหอดสองเก้าละจะลูดเอ่อสามหกไปหอดสามเก้าสังเกตว่าคะที่ที่จับเนาะค่ะอันนี้คือเอ่อของเมื่อวันจันทร์นะคะเข้ามาเมืองวันศุกร์นะคะเอ้ยวันวันพุธนะคะวันพุธนี่สังเกตเมือง จะเป็นศูนย์กับหนึ่งนะคะจะเป็นศูนย์กับหนึ่งตัวเด่นมากๆเลยนั่นก็คือศูนย์นะคะแล้วเลขความฝันแม่ครูจับให้เลยนะคะนั่นก็จะเป็นหกเจ็ดศูนย์เก้านะคะ หกเจ็ดศูนย์เก้านะคะที่แม่ครูลง อี พี แรกนะคะ อี พี แรกที่เราลงไปนะคะเอ่อเจ็ด เจ็ดศูนย์เก้า เก้า เจ็ดหก เจ็ดสองเจ็ดนะคะเจ็ดสองเจ็ดแล้วก็ แปดสองเก้านะคะส่วนมากแม่ครูแม่ครูมั่นใจอยู่ด้วยค่ะมั่นใจเลขศูนย์นะคะเลขศูนย์แต่ทุกคนอย่าลืมสามศูนย์นะเดี๋ยวเขียนให้เลย สามศูนย์พออย่างตีค่ะอ่าสามศูนย์ อ่าสามศูนย์นะคะ เผื่อมาค่ะ เพราะอีหยังตีหมู่ว่านนี่หมู่ว่านนี่ไปดูบั้งไฟพญานาคนะคะเห็นสามบั้งแล้วมันอยู่ในตารางนะคะตารางมีหนึ่งสามแปดศูนย์นะคะแล้วก็เจ็ด เก้าสองนะคะนั่นก็คือสามศูนย์กับมี่เนาะค่ะสามศูนย์กับมี่พอแม่คู่มอง เอ่อเห็นบั้งไฟพญานาคสามลูกนะคะตีเป็นศูนย์สามนี่แหละศูนย์สามสามศูนย์นี่แหละท่านผู้ชมลองเอาไปพิจารณาเมืองเด้อสำหรับเลขลาวพัฒนานะคะ เอาผู้ใด อยากกินตำลาวแซ่บๆมื้อนี้ก็ ไปกินตำหลวงพระบางน้ำกันเด้อค่ะลาวฝั่งโขงนะคะข้ามไปน้ำกันบ่ท่านผู้ชม ไปตามต่อเด้อค่ะตามต่อวันที่แปดเดือนสิบหกแปดนะคะตามต่อว่างวดนี้จะเข้าไหมนะคะรอบรอบก้อนพุ่นก็ เข้านะคะเอ่อวันศุกร์หกศูนย์ตรงๆนะคะหกศูนย์ แม่ครู่สะใจอยู่เด้หกศูนย์กับเก้าหานี่สะใจบักคักเลยเด้ นี่ล่ะอ่า หกแปดก็เข้านะคะหกแปดเอ่อวันจันทร์หกแปดนะคะแต่ว่าวัน วันที่วันเลขออก ศูนย์ศูนย์บักคักเนาะค่ะ เก้าห้า เก้าห้ากับ หกศูนย์ ห้าศูนย์หกหกศูนย์มาได้ใส่เห็นบ่คะหกศูนย์มาใส่มือเลขออก หกศูนย์เลขปู่ไงคะ สาม หกศูนย์สามแม่ครู่บอเคยบอกเลยสามศูนย์แม่ครู่บอบอมักเลยแม่ครู่ว่ายังไงหกศูนย์ก็มาไปเลยล่ะแม่ครู่บอกลูกศิษย์ลูกหาทุกคนเลยล่ะอยู่ในกลุ่มแม่ครู่บอกว่าทุกคน ให้ไป เลขปู่นะลาวยังไงก็มา แล้วให้ตามเลขประทัดนะแม่ครู่บอกนะคะแล้วรอดต่อมาอ่าออกหกแปดกับ สี่สี่สี่ห้าหรือห้าสี่นี่แหละค่ะแม่ครู่บอกว่าถ้าเลขประทัดมันจะออกมันจะออกตัวนี้ คือมันจะตัดเลขเก้าออกมันจะมาจากสี่กับห้านี่แหละก็ออกจริงๆค่ะเลขประทัดนี่สำคัญเด้อมาเด้อผู้ใดอยากมาเปลี่ยนเจ้าภาพประทัดเนาะค่ะเจ้าภาพประทัด ของ รัฐบาลนะคะวันวันเสาร์นี่แหละค่ะเฮาสิไปจุดมาเด้อมานำกันอันนี้ลาวพัฒนาค่ะผู้ใดเห็นแล้วก็แคปหน้าจอเด้อค่ะแคปเอาเออมือนี้มีศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ แปด สอง เก้า สอง เจ็ด สาม เจ็ดเนาะค่ะแล้วก็สาม แปดนะคะศูนย์ เก้าเอาว่ายังไงเลยค่ะแม่คู่รูด นะคะรูดตั้งแต่ศูนย์ เจ็ดไปถึงศูนย์ เก้านะคะเก้าศูนย์ ศูนย์ เก้าคือกลับไว้เลยนี่กัน กันไว้เลยนี่ค่ะกันนะ เออคือจะกลับไว้ให้เรียบร้อยคือกันเนาะค่ะกันไว้เลยนะ แสดงว่าแม่ครูค่อนข้างมั่นใจเก้าสิบนะคะเก้าสิบกับหนึ่งศูนย์นี่แหละค่ะลองลองพิจารณามึงเด้อสำหรับลาวพัฒนาอ้าวผู้ใดเห็นแล้วก็แคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ โอ้ยปั่นเห็นปั่นเฮ็ดบ่เป็นเด้อค่ะลบหน้าลบหลังอยู่อืมเป็นจังซี่ล่ะค่ะระบบมันบ่ดี ระบบระบบบ่ได้เนาะค่ะ เพราะว่าค่ะถ้าแม่ครูถือจังซี่มันมันอันถือยากไหมค่ะนี่คันสมมติเนาะค่ะ ถ้าจะเป็นสมุดพับมันจะดีนะคะ แต่ว่าวันวันวันพุธนี่จะซื้อสมุดพับไป เพราะว่าตอนนี้เอ่อแม่ครูได้ใช้แต่สมุดตัวนี้นะคะ เพราะว่าพี่เขาซื้อมาให้นะคะ พี่พี่เพิ่นซื้อมาให้ก็เลยต้องได้ใส่อันนี้ก็คือใกล้จะหมดแล้วเนาะพี่พี่ต่ายซื้อมาให้ พี่พี่ตายคือพี่แต่นี่แหละอ่าอยู่อุดรนะคะเพิ่นเพิ่นซื้อมาให้ก็เลยใส่ของเพิ่นเบิดเบิดละค่ะพี่เบิดแล้ว ถ้ามันเป็นสันอย่างเงี้ย ถ้าเกิดมันขาดมันก็จะหลุดไปหมด แต่มันไม่ค่อยขาดหรอกแต่มันมันพับบ่ได้เนาะค่ะ มันพับมันก็จะเป็นแบบนี้แม่พี่เนี่ยเห็นปะ อ่า มันพับบ่ได้มันจะบ่คือตัวที่เป็นอ่าลวด นะคะค่ะลวดอยู่นี่มันก็จะเฮ็ดได้จังซี่เห็นไหมคะอืม นี่แหละค่ะ เอาแคปหน้าจอเอาเด้อค่ะลาวพัฒนา อันนี้จะเป็นเลขฝันนะคะเลขฝัน แต่ว่าเอ่อเลขฝันอีกตัวหนึ่งก็คือ เอ่อ นี่นี่นี่ตัวนี้ เอาไปมึงนี่ นี่ละเลขฝันที่เห็นมือคือ เห็นมือขึ้นนี่ นะคะ เห็นมือขึ้นมันสีมาบออืมมึงแล้วก็ใส่วิจารณญาณในการรับฟังรับชมเด้อท่านผู้ชม เออแม่ครู่ฝันแม่ครู่ก็เลยเอามาเล่าให้พี่น้องฟังนะคะ ถ้าพี่น้องอยากไปอ่าลาวไปกินตำลาวเด้อค่ะ เด้อเอาสิฟ้าวลงคลิปให้เดี๋ยวมันสิบ่ทันค่ะ กลับมาแต่หาหมอค่ะเอาคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ